ก็ดีใจครับที่แบบว่าแฟนๆชอบเพราะว่าเราสองคนตั้งใจทำมากๆกับ
ครับ
photobook เล่มแรกของเราครับ
เราก็อยากจะให้แบบว่าคนได้สิ่งที่ดีที่สุดกลับไปครับ คนสองคนที่มันไม่เหมือนกันเลยแล้วก็แบบว่าใช้ชีวิตแบบไม่ตรงกันเลยอ่ะแต่ว่าต้องมาอยู่ด้วยกัน
ใช่เหมือนกัน
มันองค์ประกอบทั้งหมดอ่ะแบบทีมงานในกองแบบว่างานที่เราไปทำอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วเราเข้าใจกันมากขึ้น สมมติว่าเขาสบายใจที่เป็นแบบไหนจูก็พร้อมที่จะอยู่กับเวอร์ชันนั้นของเขา สวัสดีครับจูเนียร์ครับผม
มาครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกสำหรับ fansign photobook
ใช่
แต่ว่าเป็น fansign ครั้งที่ประมาณ 8,000 ละ
น่าจะประมาณครั้งที่สี่
ครับ ครับ
คิดว่าครับ
กระแสตอบรับดีนะ4ตันต่อไทยคือจริงๆอ่ะธีม photobook ของเรามันคือ Shine Rise แล้วก็จูกับมาร์คก็ทำ mood board กันเอง แบบว่าบอกว่าเออเราอยากได้ mood ของ photobook ประมาณนี้นะ อยากให้มันเป็นโทนอบอุ่น คือของเพิร์ต้ามันจะเป็นความเท่ มีความมาเฟียของวิลเลียมเอสจะเป็นแบบคาวบอย
ที่ ใช่ครับ
จูก็เลยแบบว่าอ่ะอยากแตกต่างอยากแบบว่า present ความเป็นตัวเอง ก็คือความอบอุ่น ความสงบ ความแบบว่าอยู่อยากถ่าย outdoor ในที่ที่มันแบบมีต้นไม้มีดอกไม้เยอะๆครับ ก็เป็นไปตามภาพ
ถูกใจมากถูกใจมากก็ตอนอย่างที่พี่จูบอกตอนเราก็ช่วยกันเลือกว่าแบบว่าเออเนี่ยแนวเนี้ยผมชอบไหมเราสองคนชอบไหมสุดท้ายก็ออกมาเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณนี้ครับที่เห็นใน photobook ครับตอนถ่ายใช่ไหมครับ
ครับ
เอาจริงๆวันนั้นก็สนุกมากนะครับเพราะว่าได้ถ่ายหลาย เรียกว่าอะไรหลาย
หลายลุค
หลายใช่หลาย look น่าจะประมาณ4 look ครับผมได้ถ่ายทั้ง outdoor ทั้ง indoor แล้วก็มีถ่ายในเรือมีเยอะมากมีปั่นจักรยานด้วยซึ่งผมปั่นจักรยานไม่ค่อยได้ <laughs> แต่ก็ถ่ายได้ก็
ปั่นไม่เป็นนี่คนนี้เขาปั่นไม่เป็น
ใช่ไม่ปั่นไม่เป็นไม่เป็นใช่ครับผม
ครับ
แล้วเราก็ปั่นจูงมือกันไป
งงมากปั่นไม่เป็นอ่ะ
ไม่คือผมไม่ได้ตั้งแต่โตมาผมไม่ได้ปั่นเลยผมก็เลยลืมวิธีปั่นไปแล้ว
อะไรจริงๆคือตอนเด็ก
ตอนเด็กปั่นได้ครับก็มีล้มบ้างแต่ก็ปั่นได้อยู่
ครับ
คุณปั่นให้หรือเปล่า
ไม่ผมเราปั่นแล้วก็จูงมือกันไปอ๋อ
ก็ เขาเนียนนะช่วงนี้เขาเนียน
ผมไม่เนียน
ครับ
<laughs> ไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรแล้วมีฝนตกนิดหน่อยแต่ว่า
ครับ อูเยอะอุปสรรคเยอะ
อุปสรรคอะไรจ๊ะ
คือจริงๆอ่ะถ่าย photobook อ่ะคือ mood มันเป็นความอบอุ่น ความแบบว่าความสงบเรียบง่ายดูหวานๆนะ แต่จริงๆแล้วก็คือตอนถ่ายทำอ่ะก็มีอุปสรรคเยอะพอสมควรครับ คือมันร้อนมาก มันเป็น outdoor ในช่วงที่แบบเมษาเป็นช่วงที่ร้อนแบบ โอ้ย
มันต้องใช้คำว่าอบอ้าวอบอ้าวมันอบอ้าวมันอบอ้าวใช่ครับ
ใช่ มันแล้วยุงเยอะมาก เพราะมันเป็น feel แบบเหมือนแบบเป็นสตูดิโอที่มีป่าอะไรเงี้ยยุงเยอะ
เราถ่ายในป่าเลยแหละ
มาก ร้อนมาก แล้วก็เปียกมากเพราะฝนตก แต่ว่าจริงๆแล้ว
ฝนตกด้วย
เราก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส คือพอฝนตกปุ๊บเราก็ถ่ายเป็น
ใช่ใช่
mood แบบว่าเปียกฝนไปเลย
ใช่ มี look ที่เป็นแบบว่าเป็นเสื้อกันฝนเสื้อกันฝนด้วย
เสื้อกล้าม และเสื้อกล้ามด้วย
ใช่มีเยอะมากเยอะมากครับดีดีได้ก็ได้
ครับ
indoor outdoor
แต่นี่ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้เห็นยังไม่ได้เห็นเลย ยังไม่ได้เห็น photobook เต็ม
ใช่ผมยังไม่ได้เห็นเล่มจริงเห็นแต่ว่า ใช่ใช่ใช่
ยังไม่ได้เห็นเป็นเล่มแต่ว่าตอนที่เราเลือกรูปอะเราก็ดูแล้วว่ามีรูปอะไรบ้างครับ ส่วนตัวจูนะจูชอบรูปปกที่สุดจูว่า
รูปปกคือที่ใส่หูฟังใช่ไหม
ใช่ที่ใส่หูฟังจูว่า mood มันถูกต้องที่สุดแล้วอะแบบว่าจริง ๆอะคือรูปปกอะก็ตีกันประมาณหนึ่งก่อนจะได้รูปปกมาคือ
ไม่ได้ตีกันเราช่วยกันเลือกไง
มันมี
มันมีตัวเลือกเยอะมากมันมีตัวเลือกเยอะมากว่าแบบว่าจะเอารูปไหนดี
ใช่มันมีตัวเลือกเยอะมากแต่ว่า จูอะคือเห็นอันเนี้ย เรารู้สึกว่าต้องเป็นปกนี้เท่านั้น
ต้องเป็นรูปนี้ใช่ไหม
แล้วมาร์กอะเห็นอีกอย่างหนึ่งคือมาร์กอยากได้รูปปกอีกอันหนึ่งทีเนี้ยวิธีการแก้ปัญหาของเราคือเราอะเราแก้ปัญหาไม่ได้
ผสมกันผสมกัน
เราไม่รู้ว่าใครจะได้รูปปกนี้ไป เราก็เลยเอาไปถามฟอร์ดบุ๊ก
อ่า
แล้วให้ฟอร์ดบุ๊กช่วยเลือก ไอ้ฟอร์ดเลือกของมาร์กไอ้บุ๊กเลือกของจูอีก
ไม่สุดท้ายเรายังไงเราผสมกันไหมจะหรือยังไงจำไม่ได้ละ
ก็เลยต้องไปหาตัวกลางคนอื่นอีก ผสมกันเหมือนว่าอันนึงเป็น
แบบว่าเอาปกอันนี้เอาท้ายอันนี้มา
ใช่
match กันอะไรเงี้ยก็คนละครึ่งคนละครึ่งช่วยกันเลือกกันเลือก
ครับ ก็สุดท้ายก็ผ่านออกมาได้ดี
นี่
ได้ปริ้นออกมาขายด้วย
ผมชอบ look อันนี้นะเป็น look ที่อยู่ในเรือ ที่นั่งอยู่ในเรือแล้วก็อ่านหนังสือใช่ใช่
อ๋อ สีแดง สีแดงสีเขียว
ผมรู้สึกว่าเออมัน feel มันดีถ้านอกจากโดนยุงกัดก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่า
เออจริงๆมันเสร็จเร็วมันเสร็จเร็วนะ
มันดีดีมันดีมันดีไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับมีแค่แบบว่า
มันผ่านไปเร็วมาก
แมลงสัตว์กัดต่อยนิดหน่อยเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ นี่เขาโดน
ผมโดน แต่ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องปกติเราถ่ายกันในสถานที่แบบ
โดน
ธรรมชาติก็เป็นเรื่องปกติ
จริงๆท่าก็เป็นแบบว่าท่าที่พวกเราคิดกันบ้างแล้วก็ผสมกันบ้างครับ
ธรรมชาติปกติครับผม
แต่จูอยาก present นี้ คือใน photobook อ่ะคำมันคือชื่อว่า Shine Light ใช่ไหม
ครับ
จูเป็นคนวาดไอตัวดาวข้างหลังของ Shine Light จูมันน่ารักมาก คือตอนแรกอะเราชอบคือโลโก้ที่เขาทำมาให้อะชอบแล้วนะ แต่รู้สึกว่ามันยังขาดอะไรไปอีกสักอย่างหนึ่งจูก็เลยแบบว่าไปเติมหางตัว E ให้มันเป็นดาว ก็เลยดูแบบว่าเออพอมันเติมหางตัว
อืม
E มันจะดูแบบ complete ขึ้น
ใช่ดู complete ครับผม
ครับ ใส่ใจมาก รู้สึกว่าไหนๆเราจะมี photobook
เล่มแรกเล่มแรก
แล้วสักทีนึงอ่ะ เราก็อยากจะให้แบบว่าคนได้สิ่งที่ดีที่สุดกลับไปครับ
นี่แฟนแฟนๆได้ดู รูปหมดแล้วนะเพราะว่าแฟนๆได้ photobook แล้วแต่เราเนี่ยยังไม่ได้ดูเลยยังไม่ได้ดูเลย
ยังไม่ดู
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูในงานครับรอดูในงาน
ครับ แฟนๆเขาก็เขินเขาบอกเขาเขิน
อันที่ผมลงใน IG ไปมันจะเป็นส่วนมากที่เราลงมันจะเป็นภาพเบื้องหลังซึ่งเป็น
ครับ
look เดียวกับใน photobook แหละแต่ว่าเป็นภาพเบื้องหลังแล้วก็แบบว่าเอามาลงให้แฟนๆได้ดู แต่ถ้าถาม feedback ก็ช่วงที่แฟนๆได้ photobook ก็ เห็นใน X นะว่าแบบว่าแฟนๆเขาชื่นชอบกันค่อนข้างมากก็ดีใจครับที่แบบว่าแฟนๆชอบเพราะว่าเราสองคนตั้งใจทำมากๆกับ
เยอะ เขา ครับ
photobook เล่มแรกของเราครับ
คืออาจจะมีเขินอายบ้างบางช็อตแบบว่าช็อตที่เราใส่เสื้อกล้ามแล้วต้องใกล้กันมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่า
จะมี look เสื้อกล้ามอยู่มีเสื้อกล้าม
เออมีรู้เสื้อกล้าม คือเราไม่ค่อยชินกับการที่แบบว่าใส่น้อยชิ้นแล้วมาอยู่ใกล้ๆกันแล้วอะไร <laughs> น้อยชิ้นแล้วเข้ามาอยู่ใกล้ๆเรามันก็จะแบบ คือมันบอกไม่ถูกอ่ะมัน
ไม่ส่วนมากใครเกิดใครมากกันคะ
มัน ก็น่าจะเป็นจูนะส่วนใหญ่น่าจะเป็นจูเขาแบบชอบแบบว่าคือมันเขินท่ามันเป็น feel แบบประมาณนี้แบบ
ถ้าอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็มอง
แบบอย่างเงี้ยแล้วแบบมันใกล้เกินมันใกล้เกิน
แล้ว ก็มองหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกัน
มันใกล้เกิน จะมีความแบบว่า
ปกติปกติ
นี่อย่างเงี้ยแบบหมั่นเคี้ยวอ่ะ
เราผ่านตรงนั้นไปเราทำผ่านตรงนั้นไปเนี่ยให้มันไม่เขินแล้วก็เดินต่อไปอย่างเงี้ย
ก็คือปะครับแม่เขาบอกว่า
ก็ที่บอกอะถ่ายไปเท่าไหร่นะ 9,000 รูปใช้ได้อยู่ 120 ก็คือไอ้รูปที่เขินก็ไม่ใช้
120 รูป ก็ไม่ใช่
ใช่
ครับ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
จัดการยังไงให้แบบว่า ระงับความเขินแล้วก็แบบไปต่ออย่างเงี้ย
มันก็จูก็ เขาก็บอกให้เขายิงไปเลยแล้วก็เดี๋ยวจูพยายามฮึบเองอะไรเงี้ยให้เขาถ่ายไปเรื่อยๆ
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย
ตอนนี้เขานิ่งครับเขาตอนนั้นเขากำลังร้อนอยู่ <laughs> เขาแล้ว
ไม่ไม่ตอนนั้นถ่ายในห้องแอร์ห้องแอร์
ถ่ายในห้องแอร์ เขามีเยอะนะแบบว่าเขาเป็นค่อนข้างที่จะเป็นแบบนายแบบ professional คือ1 2 3แชะได้รูปเลยอะไรเงี้ยหลังที่จูคือแบบว่าแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วแบบว่าเกาะโกยตัวเองขึ้นมาก่อนแล้วก็1 2 3บางทีหลับตาบ้างอ่ะบางทีนี่บ้างอ่ะจูเป็นคนแบบอยู่ไม่ค่อยสุขไงคือให้มันยืนนานๆโพสท่านานๆอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกแบบ เมื่อยนิดนึง
ชอบการถ่ายแบบเพราะรู้สึกว่ามัน เอาจริงผมเป็นคนชอบใช้คำว่าถูกถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับรู้สึกว่ามันเรารู้สึกว่าเราดูรูปที่ออกมามันบางทีมันก็ทำให้เรามีความสุขว่าแบบ
เขาชอบถูกถ่ายรูปแต่เขาไม่ชอบลง
ความในใจเหรอ เสียงในหัว
ถ่ายเสียงในหัวแพ้เสียงในหัวเขาชอบถ่ายรูปแต่เขาไม่ชอบลงไม่รู้เป็นอะไร
แล้วส่วนมากใครถ่ายให้อ่ะ
เนี่ยเราถ่ายให้เราถ่ายให้
อ๋อ แล้วก็เก็บไว้
เดี๋ยวลงใจเย็นใจเย็น
แล้วก็ไม่ลง แล้วเขาบอกว่าชอบเขาไปให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกว่าชอบมากแบบว่าชอบถ่ายรูปพี่จูถ่ายรูปสวยนะแต่ไม่เคยลง แปลว่าอะไร
ผมก็เก็บไว้ดูไงผมเก็บไว้ดู
ช่วยลงหน่อยช่วยลงหน่อย
ได้ได้ได้ครับได้ครับได้
ถ่ายเขาก็อยากมีกำลังใจ
ใช่
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบเอาไปใช้ใน photobook มันก็เลยราบรื่นเนาะ
ครับ ตอนนี้ก็เข้าปีที่3ไหมเข้าปีที่ 3
น่าจะปีที่สาม
ครับ
ปีที่สามเติบโตยังไงบ้าง
ครับ ก็
ผมก็ถือว่าเราเติบโตค่อนข้างเยอะนะครับจากวันแรกที่เจอกันจนถึงวันนี้
ตก ใช่ วันแรกที่เจอกันคือแบบว่าเรายังไม่รู้เลยว่าจะแบบคุยกันยังไงอยู่กันยังไงอะไรเงี้ย <laughs> แบบคือเข้าใจว่ามันคือเป็น feel แบบว่าคนสองคนที่มันไม่เหมือนกันเลยแล้วก็แบบว่าใช้ชีวิตแบบไม่ตรงกันเลยอ่ะแต่ว่าต้องมาอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยพอเราอยู่ด้วยกันไปเยอะๆเหมือนบางทีแบบ
ใช่เหมือนกัน
มันก็มีการแบบลดทอนอะไรบางอย่างของกันและกันเพิ่มบางอย่างของกันและกันจนมันหาที่ที่มันสบายใจได้แล้วมันก็อยู่ด้วยกันได้ครับ
ครับ
เป็นเรื่องประหลาดใจนะเป็นเรื่องที่น่าประหลาดมากเพราะว่าจูเคยคิดว่าแบบตอนแรกๆที่รู้จักมาร์กอ่ะจูคิดว่าโหจูไม่น่าเข้ากับแบบว่า type นี้ได้เลยอ่ะ จูแบบไม่ใช่ทางเลยไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรแบบไม่รู้จะนี่อะไรแต่จูว่ามันองค์ประกอบทั้งหมดอ่ะช่วยให้แบบว่าพวกเราสนิทกันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนที่พวกเราสองคนไปเจอ แบบทีมงานในกองแบบว่างานที่เราไปทำอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วเราเข้าใจกันมากขึ้นอ่ะแบบว่าวันแรกที่แบบ officially แบบ
เออ
เวลาที่ GMMTV ใช่ไหมก็จะเป็นวันแรกที่
เจอ ใช่ตอนเรา
เราทั้งคู่เข้ามา cast ซีรีส์ด้วยกันเรื่องของ Cherry Magic จำตอนนั้นก็เข้ามา cast ด้วยกันครับผมก็ลองเล่นบทเพราะว่าแต่ตอนนั้นน่ะเขาเป็นนักแสดงที่ดีมาอยู่แล้วเขาเก่งมาอยู่แล้วไงตอนนั้นผมยังเป็นยังผม
เขาเป็นนักแสดง
เก็บทรงเลย
เขาเป็นนักแสดงช่องวันมาก่อน
เขาเป็นนักแสดงมาก่อนส่วนผมตอนนั้นยังเป็นแบบว่าเป็นนักแสดงใหม่อยู่แล้วเข้าไป cast ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบว่า
ครับ
เหมือนเล่นเล่นไม่ค่อยถูกแต่ว่าพี่เอ็กซ์บอกว่าไม่เป็นไรลองดูความเข้ากันก่อนว่ามันภาพรวมมันเป็นยังไงด้วยความที่เราสองคนต่างกันมากแต่ก็อย่างที่บอกพอมันผ่านอะไรหลาย ๆ อย่างมา ด้วยกันเยอะครับมันก็เข้ากันได้ เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากจริง
แต่มัน Amazing มากการแบบทำงานด้วยกันแบบบางทีเราเข้าใจกันโดยที่แบบบางทีเราไม่ต้องพูดอะไรกันด้วยซ้ำแบบรู้ว่า แบบ มันดีตรงที่แบบ บางทีจูรู้สึกว่าอ่ะเนี่ยจูกำลังพูดเยอะไปจูมองไปหามาร์กอ่ะมันเหมือนมันคุยกันในหัวเหมือนมันคุยกันในหัวแบบอะไรอย่างเช่นเมาส์ล่าสุดอย่างเงี้ยไป Lazada ใช่ป่ะมันจะมี cue card อันหนึ่งที่แบบว่าที่แบบจูพูดมาตลอดชั่วโมงครึ่งเลยอะไรเงี้ยแล้วจูจำคิวนี้ไม่ได้แล้วจูก็มองหน้ามาร์คแล้วมาร์คก็มองหน้าจูรู้สึกแบบ แล้วมาร์คก็แบบพูดให้อะไรเงี้ยคิวนี้
ก็คือมันรู้กันมัน sync เลย
รู้กันแบบ มันจะแบบว่าไม่ไหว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 แบบเหมือนในหัวจูจะพยายามพูดแบบไม่ไหวไหวช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยจูก็มองหน้ามาร์คมาร์คก็ครับแล้วก็อันนี้นะครับกับที่แฮชแท็ก Lazada
เขาเรียกว่าคู่ support ของจริง
แต่ที่เป็นมีมสุดๆก็คือว่าพูดมาทั้งหมดสุดท้ายคือพี่จูหล่อมาก
ใช่
เป็น
อันนี้เป็นมีมสุด
นี่เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงครับ
เป็นมุกผมหยอดหยอดเขาหยอดหยอดเขาแบบว่ากลัวบรรยากาศมันจะตึงเครียดเกินไปเพราะว่าเรากำลังอยู่ในบทบาทของเรื่องคดีกันหมายถึงในงานวันนั้นผมก็แบบว่าเอ้ยตอนนั้นก็นั่งคิดเอ้ยเราควรจะหยอดมุกสักหน่อยไหมแบบว่าให้บรรยากาศมันสนุกมากขึ้นผมก็
คือยังไง
แต่เดี๋ยวนี้เขาเล่นมุกบ่อย
เลย อ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาแพรวๆ
ลองดูแล้วกันลองดูหนึ่งครั้งเอ้ยมันก็สนุกดีนะก็เลย
นี่เขาแพรวๆ
ลองดูลองดู
แต่ก็เหมือนเดิมพี่จูก็คือเขินสุดๆในงาน
ครับ เพราะปกติเขาไม่ค่อยเล่นอย่างนี้ไง คือปกติเขาจะนิ่งๆแบบให้จูไปแกล้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้พอเขาแกล้งกลับจูก็ไม่รู้จะรับมือไงแต่เดี๋ยวจูก็จะอัปเกรดเวอร์ชันของตัวเองไปอีกเรื่อยๆใช่เริ่มไม่ทันแล้ว
หลังๆคือเริ่มไม่ทันแล้ว ฝั่งนี้ยอม
เรา สู้ละ
ชอบไหมพี่จูให้เขาเป็นแบบนี้หมายถึงว่าคอยแบบ หยอด
จริงจูก็ชอบทุกแบบหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเขาสบายใจที่เป็นแบบไหนจูก็พร้อมที่จะอยู่กับเวอร์ชันนั้นของเขาครับแฟนๆ support ดีมากต้องแบบขอบคุณแฟนๆที่แบบว่า
ขอบคุณแฟนๆใช่
รักพวกเราสองคนมากๆครับขอบคุณมาก
ใช่ครับเพราะว่าถ้าไม่มีแฟนๆทุกคนเราสองคนก็คงไม่ได้เดินทางมาจนถึงตรงนี้ครับ
ๆครับผมขอบคุณครับผม
ครับ